ก่อนที่เราจะซื้อมูลไส้เดือนมาใช้ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง เราไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ วันนี้เนี่ยผมเองผมจะมาให้ความรู้นะครับในส่วนของมูลไส้เดือนนะครับ ว่ามันมีประโยชน์หลักๆอะไรบ้างนะครับ โดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวนี้เองเนี่ยมูลไส้เดือนเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ได้ง่ายก็ราคาก็ตามท้องตลาดก็มีหลายราคานะครับ ก็ลองเลือกดูกันเนาะแต่ว่าผมจะมาให้ข้อมูลนะครับ ว่ามูลไส้เดือนเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ มูลไส้เดือนเนี่ยมีธาตุอาหารที่ ค่อนข้างหลากหลายนะครับ หลากหลาย อาจจะไม่ได้สูงปี๊ดป๊าดเหมือนปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าค่อนข้างให้หลากหลาย ถ้าหากว่าเราใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ปุ๋ยแต่ละสูตรมันก็จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามสูตร แต่ว่าปุ๋ยไส้เดือนเนี่ย นอกจากธาตุอาหารหลักแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะมีธาตุอาหารรองด้วย นอกจากไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมที่เป็น ธาตุอาหารหลักเนี่ยเขายังมีพวกโบรอน แมงกานีส มีสังกะสี มีอะไรพวกนี้ปนอยู่ในตัวของเขาด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ว่า ใช้คำว่าหลากหลายแล้วกันเนาะ เพราะว่าพืช หนึ่งต้นนะครับ จำเป็นที่จะต้องมีธาตุอาหารหลายตัวพอสมควรนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นมูลไส้เดือนเนี่ยค่อนข้าง ตอบโจทย์ แต่ถามว่าถ้าหากว่า กลัวมันน้อยนะครับ กลัวมันน้อย เราสามารถใส่ในปริมาณที่เยอะได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับ มูลไส้เดือนเองเนี่ยจะทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ตัวมูลไส้เดือนเนี่ยมันมีความชื้นนะครับ แล้ว จุลินทรีย์ในตัวของเขาเองก็มีอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ แล้วก็ความชื้นของเขาเนี่ยจะทำให้ จุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเข้ามานะครับ มันก็จะทำให้ดินเนี่ยมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้น ถามว่าจุลินทรีย์สำคัญยังไงนะครับ จุลินทรีย์พวกนี้ก็จะมาช่วยย่อยสลายเศษซากพืชซากสัตว์ที่ปนอยู่ในดิน ในกระถางปลูกหรือว่าในหลุมที่เราปลูกพืชนั่นเองนะครับ ทำให้พอย่อยสลายแล้วเนี่ยพืชของเราก็จะได้ปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ ประการที่3นะครับ ช่วยปรับโครงสร้างดินนะครับ ตัวมูลไส้เดือนนะครับเขาจะมีลักษณะที่ร่วนมากนะครับ ต่อให้เราใส่ไปแล้วแล้วพืชดูดสารอาหารที่มีอยู่ในมูลไส้เดือนไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตัวมูลไส้เดือนเขาจะยังอยู่นะครับ ต่อให้ไม่มีสารอาหารเนี่ย แต่ว่าตัวเม็ดเขาก็ยังอยู่ เขาจะไปคอยปรับโครงสร้างดินให้มันร่วนซุยนะครับ ร่วนซุยดีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกคือ อากาศนะครับ สามารถถ่ายเทเข้าไปในดินได้นะครับ ทำให้พืชเนี่ยรากพืชสามารถชอนไชไปเจออากาศได้นะครับ พืชก็จะเจริญเติบโตได้ ดีนะครับ อันที่2นะครับ เมื่อร่วนซุยเนี่ยรากเขาก็จะ ไปได้ไกลนะครับ พืชที่ เติบโตได้ดีและแข็งแรงเนี่ยคือพืชที่รากเขาหาอาหารได้เก่งนะครับ ถ้าหากว่ารากเขา วิ่งไปแล้วไปเจอดินดันๆตันๆเขาก็ พับกลับนะครับงอกลับ แต่ถ้าไปดินร่วนๆเนี่ยเขาก็จะได้ไปได้ขยายไปทั่วนะครับ รากยิ่งยาวนะครับ พืชยิ่งงามเนาะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ข้อที่3นะครับ ประโยชน์ข้อที่4นะครับ ดินไส้เดือนเนี่ยมูลไส้เดือนนะเราไว้ใจได้เลยว่าเขาปลอดสารเคมีปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ สารเคมีอาจจะไม่ได้ปลอดถึงกับ 100% แต่ก็มีตกค้างได้น้อยมากนะครับ แต่ถ้าพูดถึงสารพิษเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะว่า ถ้าหากว่า สารอาหารที่ไส้เดือนเขากินไปนะครับ ถ้ามันมีสารพิษเนี่ยมันจะทำให้เขาระคายเคือง หรือว่าอาจจะทำให้เขาตายได้นะครับ เพราะฉะนั้น มูลไส้เดือนที่ออกมาจากตัวไส้เดือนเนี่ยจะปลอดสารพิษอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ หากว่าใครจะหาซื้อนะครับสำหรับมูลไส้เดือนนะครับ ก็ ประโยชน์ก็จะประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากสนับสนุนนะครับ อยากสนับสนุนผมเองก็สามารถ หาจัดซื้อที่เราได้นะครับ ปกติก็ มี2ช่องทางนะครับ ทางเพจสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ แล้วก็ ร้านของเราใน Shopee ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ